ครับตรงที่รองสารคามชี้อยู่ก็คือเหตุเกิดเมื่อคืนนี้ครับนางบุญช่วยทองแท้ครับโชเฟอร์หญิงนะครับที่ถูกสองคนร้าย ทำร้ายร่างกายและก็ชิงรถไปโชคดีครับที่เธอไม่ถึงกับเสียชีวิตครับเดี๋ยวติดตามรายละเอียดกับรองอ๊อดนะครับเดี๋ยวรองอ๊อดจะพาไปพูดคุยกับทางรผ.ที่เห็นเหตุการณ์ครับว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวตามรองอ๊อดมาครับ
คืนครับตอน
ครับ
ตี 3กว่าประมาณตี 3
ครับ
ตี 3ประมาณตี 3:30ครับ
ตี 3:30นะ
ประมาณนี่แหละครับ
อ๋อ
แล้วก็เลยมานี่ผมนึกว่าตอนแรกนึกว่าจะมาส่งใครตรงนี้แต่เขาไม่จอดลงมานี่ปิดตุ้มไปผมก็ได้ยินเสียงว่าขึ้นรถเร็วอย่างเงี้ยผมก็ได้ยินเสียงขึ้นรถเลย
ครับ ครับ ครับ
ผมก็มันผิดปกติแล้วได้ยินแต่ตุ้มแล้วขึ้นรถเร็วเนี่ยมันปกติผมก็เป่านกหวีดจากหน้าวิ่งมาถึงนี่
โอ
วิ่งมาถึงตรงกลางโน่นน่ะ
้ ครับ
ก็มองเห็นไอ้
ตอนนั้นเนี่ยพูดยังไง
หัวขาวๆครับอะไรเหมือนเอาผ้าคลุมหรือผมสีขาวอะไรประมาณนี้เสื้อยืดสีขาวเห็นเปิดประตูรถเข้าไปในรถแล้วรถก็บึ่งมาเลยแล้วผมก็วิ่งมาเขาเปิดประตู
ครับ ครับ
ผมก็ เอามอเตอร์ไซค์ผมสตาร์ทสองทีไม่ติด
ครับ
ก็จะยังไงก็ต้องตามไปดูทะเบียนก่อนว่า
อืมอ๋อ
ตามไม่ติดผมก็ ผมว่างจอดมอเตอร์ไซค์ผมไว้ตรงนั้นผมก็
ครับ
มันไหนรถไปไกลแล้วผมก็วิ่งมาดูคนเจ็บที่นี่
อ๋อ อ๋อคนเจ็บเมื่อคืนตรงนี้ตอนนั้นรู้ไหมว่าเป็นผู้หญิง
ครับผม ครับผม ก็ ไม่รู้ครับ
เหรอ
ได้ยิน ว่าพยุงหน่อยว่า
อ๋อตอนนั้นเขาพูดยังไงบ้าง
มึนหัวก็เจ็บขา
อ๋อยังพูดได้อยู่นะ
ผมก็พยุงแกอย่างนี้
ครับ พยุงนี้ขึ้นมาพยุงขึ้นมานี่ปุ๊บ
ผมก็ ไม่ใช่พยุงไม่ได้ลุกขึ้นพยุงไม่ใช่แกก็โยกเยกโยกเยกอยู่ผมก็
ครับ เดี๋ยวพี่เกิดโทษเอาอันนี้ออกก่อนอันนี้ก่อนโอ้โหอันนี้คืออาวุธประจำวันนะ
ครับ ไม่ใช่เพิ่งเอามาเมื่อกี้ พันลงเอามาให้เมื่อกี้
อ๋อคือป้องกันตัวนะ
ไม่ไหว
อันนี้คือไป ว่าไงต่อ
แกบอกว่าไม่ไหวแล้วขอนอนหน่อยได้ไหม
โชคดีนะพี่บุญเกิดเรืองศรีสุขครับที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็รีบวิ่งเข้ามาช่วย ผู้บาดเจ็บครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดมาไม่ทันก็จะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าคนร้ายในนั้นก็คือว่าต้องขับรีบขับรถออกไปเลยเดี๋ยวมาพูดคุยกับทางชาวบ้านที่อยู่แถวนี้ครับทำอาชีพอะไรครับ
ครับ
ขายลาบอยู่หน้าปากซอยนี่ครับ
โอ้ขายลาบปกติขายลาบที่ข้างหน้าปากซอยนี่
ปวด ครับ
มันเปี่ยวมันอะไรไหม
ก็ดึกๆก็นี่ก็ช่วงนี้ก็เปลี่ยวนะครับครับรถวิ่งก็ไม่ค่อยมีนะ
เรือ อยากให้เจ้าที่มาดูแลตรงไหนบ้าง
ครับก็ในส่วนซอยนี้มันก็เปลี่ยวมากก็อยากให้มาเรื่อยๆครับ
ครับ อ๋อก็คือแถวนี้แถวโรงเรียนหน้าโรงเรียนแถวนี้นะ
ครับ ครับ
วนออกมาทางนี้เนาะ อ๋อครับครับครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับผม ครับนี่ก็คือเสียงสะท้อนของชาวบ้านที่อยู่ ย่านนี้นะครับ ที่มีเหตุปุ๊บก็มีความตกใจนะครับ สิ่งสำคัญสุดก็คือชาวบ้านก็อยากให้ทางเจ้าที่มาตรวจตราให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือโชเฟอร์แท็กซี่นะครับโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ ถ้าเกิดจะรับใครหรือจะ โดยสารใครมานะครับ ก็ต้องตรวจตาดูแลให้ดีด้วยนะครับ เพราะว่าบางครั้งบางคราวมิจฉาชีพอาจจะแฝงตัวขึ้นมาเป็นผู้โดยสารก็ได้ครับวันนี้เวลาหมดเวลา เราก็สารคามขอบคุณคุณชาคิดสินน้อยถ่ายภาพ เราก็ต้องลาไปก่อนจังพอไหมสบายดีครับ
มองหัวใจขอร้องที่อดร้องมา